ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เพราะด้วยอุบัติเหตุเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เรื่องของประกันภัยรถยนต์เนี่ยจึงมีความจำเป็นมีความสำคัญในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โครงการดีๆจากชับสามัคคีประกันภัยครับ เป็นประกันภัยที่เพิ่มเติมจากประกันรถยนต์และพรบทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่นะครับ ตัวชับสามัคคีประกันภัยเนี่ยจะมีความคุ้มครองเพิ่มเติมมาก็คืออันแรกนะครับในเรื่องของความคุ้มครองที่เกิดขึ้นกรณีที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร ก็จะมีเงินชดเชยรายวัน กรณีที่นอนโรงพยาบาล รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าชดเชยรายวัน กรณีที่สองนะครับเป็นเรื่องของค่าชดเชย กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ แล้วจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเข้าไปดูรถนะฮะก็จะมีค่าชดเชยต่างๆนะครับ กรณีที่สามเป็นค่าชดเชยในเรื่องของการเสียหายสิ้นเชิง และรถสูญหายไฟไหม้นะครับ และจะมีเรื่องของความช่วยเหลือฉุกเฉิน ตามเงื่อนไขของบริษัทประกันภัยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดในปลีกย่อยกันอีกทีนึงนะและเรื่องของการถูกโจรกรรมทรัพย์สินส่วนบุคคลภายในรถยนต์นะครับ อันนี้เช่นรถถูกถูกทุบกระจกแล้วก็เอ่อเอาสิ่งของมีค่าในรถยนต์ออกไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพูดในรายละเอียดอีกทีนะครับ ครับประกันตัวนี้จากชับสามัคคีประกันภัยมีชื่อเรียกว่า Driver Safe ครับ โดยตัวประกันตัวนี้เนี่ยจะมีความคุ้มครองในเรื่องของการชดเชยรายได้ กรณีที่รถยนต์เกิดอุบัติเหตุ และทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารเนี่ยต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล อันที่สองเป็นการชดเชย ค่าเดินทางระหว่างรถยนต์เข้าอู่ซ่อมนะฮะตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ อันที่สามเป็นเงินชดเชยการเดินทางหรือการเสียหายโดยสิ้นเชิงแบบนี้นะครับ อันที่สี่เป็นเรื่องของการประกันภัยโจรกรรมและทรัพย์สินบุคคลที่อยู่ภายในรถยนต์นะครับ อันที่ห้าเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองกรณีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเงื่อนไขบริษัทนะครับ ซึ่งแต่ละแผนก็จะมีความคุ้มครองและมีเบี้ยประกันที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เริ่มต้นเพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ให้ดูจากตารางข้างต้นนะฮะ ส่วนผมจะขยายความในเรื่องของความคุ้มครองเนี่ยในเรื่องของเรื่องหลักๆ ดังนี้นะครับประเด็นการโจรกรรมภายในรถยนต์สำหรับทรัพย์สินส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ต้องให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าจะต้องมีร่องรอยการโจรกรรม เช่น มีการร่องรอยการงัดแงะ หรือทุบกระจกหรืออะไรต่างๆนะฮะให้เห็นว่ามีการโจรกรรมจริง จากนั้นทรัพย์สินที่เสียหายเนี่ยจะต้องไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความ โดยที่ทรัพย์สินนั้นนะครับจะต้องมีจดซีรีส์จด number หรือต่างๆเนี่ยให้ให้ชัดเจนได้ และถ้าหากมีใบเสร็จรับเงินได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่จะเสนอต่อบริษัทประกันภัยเพื่อชดเชยสินไหม และการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เป็นไปตามเงื่อนไขบริษัท ทั้งหมดนี้นะฮะต้องโทรผ่าน call center เพื่อแจ้งเหตุเท่านั้นนะครับจึงจะได้รับบริการนะฮะเบอร์ call center ของบริษัท ชับป์สามัคคีประกันภัยนะครับก็ตามชาร์ตข้างต้นนี้เลยนะครับ และก็มีความความคุ้มครองนี้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะแจ้งนอกอาณาเขตได้ครับ ครับก็มาดูกันครับว่าความช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประการแรกครับความช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องของการบริการพ่วงแบตเตอรี่ ครับแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่หมดนะครับทางชับก็ช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ ประการที่สองนะครับบริการเจ้าหน้าที่เปลี่ยนยางอะไหล่กรณีที่รถยางแตก นะครับอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเรื่องของการเปลี่ยนยางอะไหล่ให้นะครับเรื่องที่สาม บริการช่างกุญแจนะครับเรื่องการเติมน้ำมัน นะครับเรื่องการให้คำที่ปรึกษาทางโทรศัพท์ แบบนี้นะครับความช่วยเหลือต่อเนื่องเช่นค่าเดินทางค่าเช่ารถค่าที่พักต่างๆอันนี้อยู่ในเงื่อนไขของบริษัททั้งสิ้นครับ ประกันแผนนี้นะครับท่านสามารถซื้อได้ ไม่ว่าท่านจะมีประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหรือมีเฉพาะพรบอย่างเดียวก็สามารถซื้อความคุ้มครอง แผนทั้งสามแผนนี้ได้นะครับให้ติดต่อตัวแทนใกล้บ้านหรือติดต่อผมนะครับอาจารย์สุธีสวัสดีครับ